นี่นี่คือลักษณะของการ ซี พี อาร์ นะคะ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีอีกเยอะ วิธี เมื่อกี้เรา การร้องขอความ เราเปิดลำโพงโทรศัพท์ โทรหนึ่งหกหกเก้าหนึ่งจะติดที่อบจสงขลา เราแจ้งเขาได้เลยเขาก็ไม่เป็นไรเพราะบางอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไปติดกรุงเทพสิ่งที่สำคัญเกิดเหตุอะไร ทำไมถึงต้องแต่ละเหตุเนี่ยหรือภาวะหัวใจหยุดเต้นแต่ละเหตุการณ์เนี่ยการพยาบาลจะไม่เหมือนกันเพราะเขาจะให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเราก่อนจะแนะนำขั้นต้นถ้าในกรณีที่คุณไม่รู้จัก ไม่ ซี พี อาร์ เออ ซี พี อาร์ ไม่เป็น บอกเขาเลยว่า ซี พี อาร์ ไม่เป็นอ่ะเขาก็จะแนะนำเลยตอนที่เหลือขึ้นสอนเขาที่ว่าตกใจ สอนทางโทรศัพท์โอกาสการ สภาพผู้ป่วยเป็นยังไงบอกไปเลยผู้ชายหกสิบปีคนไข้มีประวัติความดันสูงตอนนี้ ไม่หายใจกำลังปั๊มหัวใจ สถานที่เกิดเหตุอยู่ที่ไหน อะไรอย่างนี้เราบอกพิกัดที่ใกล้เคียงที่สุดเพื่อที่กู้ชีพเขาจะมีถังขยะสีน้ำเงินอยู่หน้าบ้าน รู้ไหม ที่นี่ใช้ถังขยะสีน้ำเงินหมดเลยใช่ไหมเออเนี่ยมีร้านขายเคี้ยวขนม แต่ที่นี่แบบถ้าบอกพิกัดให้ใกล้เคียงแล้วก็ชัดเจนเนี่ยกู้ชีพเขาจะไปได้เร็วขึ้นเราอย่าลืมนะว่าระยะเวลา นี้กรณีที่ เห็นไหมเขาปั๊มถูกไหม เออแต่ด้วยแต่ด้วยด้วยจังหวะแล้วก็นั้นก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่ง ตอนนี้ตาลอยเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวสังเกตไก่ แบ็กกลับไปสังเกตดูเขาหายใจแบบ หายใจเข้าลึก รู้ไหมว่าข้อผิดพลาดตรงนี้คืออะไร